อืมอืม อืมโดนโดน กินปลาทรายวันนี้ นั่นไงนี่นี่ อยู่ไหม ปลาอะไร อืม อืมอืมอืม ลูกปลาอีกแล้วนี่ ลูกปลาอีกแล้วนั่นไงเห็นไหมหลุดแล้ว อืมโดนโดนโดนขอเป็นปลาทรายเถอะ ถ้าเป็นลูกปลาไม่ชอบเลย
โดนไหมอ่ะ
ลูกปลาของจริงเลยเนี่ย เป็นปลาทรายก็ดีไปนะ เย้ถึงตัวจะเปียกก็ยอมขอให้ได้กินปลาทรายวันนี้ เบิดโตโลด นั่นไงนี่นี่
ติดไหม
ขอให้เป็นปลาทรายเถอะ
ติดปะ
ปลาทรายทรายปลาทรายปลาทราย ปลาทรายนะจ๊ะลูกพ่อปลาทรายนะจ๊ะ ปลาไม่ยังวะ ไม่ทัน ปลาทรายหรือปลาอะไรเนี่ยกันแน่นั่นไง เธอคือสิ่งที่ฉันตามหา
อะไรวะ ตั้งใส่หัวเลย
นะ โอ้เฝ้าเนาะพ่อใหญ่เนาะโอ้เจ้าเนาะ อยู่ไหม ปลาอะไร อืมไม่ทัน ปลาอะไรปลาอะไรเก๋า เก๋าเก๋าเก๋าปลาบัวผมเริ่มเลย <laughs> ไอหาปลาบัวกินไงวะเนี่ย
กินได้ไหม
ได้
อะไรเอ็ม โดนไหม
ไม่รู้ปลาอะไรวะ
ปลาเก๋าก็ได้
อืม เออเออเออให้มันได้อย่างนี้สิลูกเออ ดูไหม โดนโดนแล้วโดนแล้ว รุดแล้วขนาดเห็นเบาๆแล้ว ปลาอะไร ปลาอะไร
โอ้โหดูวิ่งดิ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 
<laughs> อืมโดน
ไม่โดน
ไม่โดนอีกแล้ว <laughs> หลุด ใกล้ๆนี้ก็ได้แต่ว่า หิน หินมันเยอะ อะไรวะ ไม่โดนอีกไหม อยู่ไหม ไม่อยู่ ระวังติดหิน
นั่นไง
หลุดแล้ว นั่นแหละระวัง เสียวติดหินแต่กลัวเรามีน้อยวันนี้ อืมโดน
โดนไหม
นี่ไงใคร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  มาอีกแล้ว
โอ้ยมานี่เข้าแล้ว
ข้างปาน อืม อืมโดนอีกแล้ว ไอ้นิ้ว โดน ตามมาให้ทันตะ
โอ้โห
ข้างหม้อข้างหม้อ
โอ้โห โอ้โห